พิมพ์ลองให้นะครับผมคลิปนี้เรามีเป็นโคมไฟแขวนหน้าจอกลับมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยคือก็ผ่านมานานพอสมควรนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยคือเราก็มีเอาไฟแขวนหน้าจอเนี่ยมาหลายตัวนะครับผมก็ไม่ได้หลายขนาดนั้นหรอกนะทั้ง3ตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นไฟแขวนหน้าจอที่ได้รับความนิยมที่สุดในตอนนั้นนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้ทาง BenQ เขาก็จะมีเป็นตัวใหม่ออกมานะครับเป็นตัว BenQ ScreenBar Halo นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่พัฒนาขึ้นจากตัวเดิมเนี่ยพอสมควรเลย อันนี้เห็นแล้วก็น่าสนใจเลยอยากที่จะเอามาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟังกันครับว่ามันมีอะไรที่น่าใช้บ้างแล้วก็เจ๋งขึ้นกว่าเดิมยังไงนะ โดยตัวแรกเลยนะครับผมที่พัฒนาขึ้นจากเดิมนั่นก็คือเรื่องของ ราคา โดยตัวเดิมเนี่ยราคาเขาก็จะอยู่ที่ช่วง 4-5,000 บาทใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเปิดราคาออกมาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 6-7,000 บาทขึ้นอยู่กับว่าคุณไปหาซื้อได้ที่ไหนนะถ้าเอาตามร้าน Official เลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ เป็นไงฮะแค่ฟังราคาแล้วเพื่อนๆก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบสบายตัวกันแล้วใช่ไหมล่ะแต่เดี๋ยวก่อนเราไปดูที่ฟีเจอร์กันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจพัฒนาขึ้นกว่าเดิมบ้าง เอาตัวไฮไลท์ก่อนเลยนะ อันแรกนั่นก็คือด้านหลังของเจ้าตัว screen bar อันนี้มีนี่ครับผม เป็นตัวโคมไฟด้านหลังติดเข้าไปเพิ่มเพื่อให้มันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น ทาดา กูใส่เอฟเฟกต์เองด้วย โดยไฟด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็คือจะสามารถปรับอุณหภูมิสีนะครับได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินขึ้นไปจนถึง 6,500 เคลวินนะ โดยช่วงอุณหภูมิสีนี้ก็จะเป็นช่วงอุณหภูมิสีเดียวกับไฟด้านหน้าและเราก็ยังสามารถที่จะปรับความสว่างได้อีกต่างหาก โดยเราสามารถเลือกที่จะเปิดทั้งในตัวโคมไฟด้านหลังโคมไฟด้านหน้าหรือว่าจะเปิดพร้อมกันไปเลยก็ได้ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยต้องบอกว่าสายจัดโต๊ะคอมเนี่ยน่าจะถูกใจมากๆเพราะมันก็น่าจะช่วยบิวอารมณ์ในการทำงานได้ดีมากๆหรือในทางกลับกันพอเราพักจากการทำงานแล้วเราอยากจะเปิดไฟสลัวๆขึ้นมาเพียงเท่านั้นเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็เหมาะกับการพักผ่อนได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับตัวรีโมทเนี่ยอันนี้เขาพัฒนาจากเดิมที่ต้องต่อสายเนี่ยอันนี้เป็นแบบไร้สายแล้ว
Wow.
แล้วก็เรื่องที่3ที่ผมชอบหน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นที่การเปลี่ยนตำแหน่งของเซ็นเซอร์นะครับตัวเดิมเนี่ยเขาจะไปวางไว้อยู่ที่ตัวของรีโมทใช่ไหมซึ่งผมจะเคยเจอปัญหาว่าเอ๊ะ เอามันไปซ่อนเอาไว้อยู่ตรงด้านใต้จอแล้วมันวัดไฟพลาดไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่อันนี้ก็เหมือนเขาได้ยินเสียงที่ผมบ่นนี่เอาไปไว้อยู่ตรงใต้ตัวโคมไฟมาแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะมีความฉลาดที่มันจะสามารถเช็คสภาพแวดล้อมได้ด้วยนะครับว่าไฟเนี่ยสว่างมากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะทำการปรับแสงที่อยู่ตรงบริเวณที่เราทำงานตรงนี้เนี่ยให้มีความสว่างอยู่ที่500 ลักซ์เท่ากันตลอดเวลาซึ่งความสว่างระดับนี้เนี่ยก็จะเป็นความสว่างที่เหมาะที่สุดกับสำหรับการทำงานนั่นเอง ส่วนในเรื่องของขนาดแล้วก็วัสดุของเจ้าตัว Screen Bar Halo ตัวนี้นะครับผมก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย โดยวัสดุอันนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับเขาจะมีการปรับสีเนี่ยให้มันเข้มขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็จะกลายเป็น metallic gray นะก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันก็จะดำๆขึ้นแล้วจริงๆมันก็น่าที่จะเข้ากับหน้าจออื่นๆได้ง่ายกว่า ส่วนระบบในการหนีบเกี่ยวกับตัวของหน้าจอเนี่ยอันนี้จะใช้เป็นแบบเดิมเนาะซึ่งลักษณะการเกาะหน้าจอของ BenQ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยผมก็มีบอกเอาไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเนาะว่าเป็นแบบที่ช่วยทำให้เกาะได้ง่ายที่สุดแล้วก็โอเคที่สุดในบรรดา 3 ตัวนั้นเลย และสำหรับเรื่องของการกระจายแสงนะครับผมในรุ่น Screen Bar Halo ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการกระจายแสงออกมาเป็นแบบวงรี โดยจุดที่เขาจะปรับให้มีความสว่างอยู่ที่ 500 ลักซ์เนี่ยก็คือจะอยู่บริเวณที่เรานั่งทำงานเขียนหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้ต่างๆนี่แหละนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูนะครับผมว่าเจ้าตัว Screen Bar Halo ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถให้แสงออกมาเนี่ยได้ตามที่เขาเคลมเอาไว้หรือเปล่า โดยตรงนี้เราก็จะมีเป็นเครื่องวัดแสงไฟเอาไว้นะครับผมมาทดสอบให้เพื่อนดูกัน ซึ่งอย่างที่เห็นเลยเนาะว่าเขาจะมีการบอกว่าจุดต่างๆเนี่ยมันควรที่จะมีความสว่างอยู่ที่ระดับไหน อันนี้เราก็ลองไปวางดูเนี่ยผลที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับที่เขาบอกอยู่พอสมควร ส่วนเรื่องการโปรเจกต์แสงนะครับ อันนี้ทาง BenQ ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะ เพราะอย่างในการทดสอบครั้งที่แล้วเนี่ยคือเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าแสงที่ออกมาเนี่ยคือของทาง BenQ ทำออกมาได้คมแล้วก็ชัดเจนดีมาก ซึ่งถ้าว่าเราเอาไปเทียบกับโคมไฟธรรมดาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแสงมันจะฟุ้งกระจายไปทุกทิศทางนั่นเองอะเนาะพอใช้เป็นโคมไฟแบบที่มันแขวนหน้าจอแบบนี้เนี่ยก็จะชัดเจนเลยนะครับว่าแสงมันจะตัดออกมาแล้วก็จะมีการรบกวนสายตาน้อยที่สุดนั่นเอง สำหรับการใช้งานปรับแต่งโคมไฟเจ้าตัว Screen Bar Halo ตัวนี้นะก็จะทำผ่านรีโมทนะครับ ซึ่งรีโมทเนี่ยจะสามารถปรับได้ทั้งความสว่าง อุณหภูมิสี ปรับแสงได้อัตโนมัติ หรือว่าจะสลับโหมดบันทึกค่าแสงสว่าง แล้วก็อุณหภูมิที่เราชอบก็ได้นะครับ การใช้งานในโหมด auto เนี่ยจะมีการปรับแสงสว่างให้อยู่ที่ราว 500 ลักซ์นะครับ ซึ่งความสว่างนี้เนี่ยก็จะเป็นความสว่างที่ปรับให้จากมืดกลายเป็นความสว่างที่เพียงพอนะครับ แต่ถ้าสภาพแวดล้อมในห้องเนี่ยมีความสว่างมากอยู่แล้ว ตัวโคมไฟจะไม่สามารถทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีความสว่างที่ 500 ลักซ์ได้นะครับ ก็คือปรับให้มันลดลงกว่าเดิมไม่ได้อะเนาะ ส่วนการปรับโหมดด้านล่างนี้ก็จะเป็นการกดเพื่อที่จะปรับเป็นการใช้งานไฟหน้าจอ หรือว่าเปลี่ยนไปใช้เป็นไฟ ambient ด้านหลังนะครับ หรือว่าจะใช้งานพร้อมกันทั้งคู่ก็ได้ ซึ่งตรงนี้จะไม่สามารถปรับความสว่างหรือว่าอุณหภูมิแยกกันได้นะครับ และการบันทึกโหมดที่ชอบเนี่ยก็จะทำการบันทึกโดยเลือกแสงสว่าง หรือว่าอุณหภูมิที่ต้องการก่อน แล้วกดที่รูปหัวใจ ตรงนี้เมื่อมีการปรับไปที่อุณหภูมิหรือว่าแสงสว่างอื่น แล้วเวลาที่เรากลับมากดรูปหัวใจเนี่ยมันก็จะปรับตามค่าที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ใช้งานแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแอบมีแตะแล้วไม่ติดในบางจังหวะ ส่วนการหมุนรอบเนี่ยก็อาจจะหมุนแล้วหน่วงๆหน่อยนะครับผมหมุนไปรอบนึงแล้วจุดไฟตรงนี้ยังขึ้นไม่ครบรอบเลย ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอาจจะต้องจับจังหวะแล้วก็ใช้ความเคยชินในการใช้งานสักพักหนึ่งนะครับ และจุดที่ชอบอีกอย่างของวัสดุรีโมทเนี่ยอันนี้ดูแล้วน่าจะใช้ไปนานๆเนี่ยไม่เหนียวเหมือนกับตัวเสี่ยวหมี่นะครับ ส่วนการทดสอบความสว่างเนี่ยต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 270 ลักซ์นะครับ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 900 ลักซ์กันไปเลย และการควบคุมแสงที่โหมด auto เนี่ยอันนี้จะได้อยู่ที่ 500 ลักซ์นะครับ ซึ่งการทดสอบนี้ทดสอบที่ระยะห่างจากตัวไฟถึงพื้นโต๊ะเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 45 เซนติเมตรนะครับ จากการทดสอบการ project แสงมาตรงบริเวณพื้นที่ทำงานเนี่ยตัวเก่าๆที่เราเคยทดลองเอาไว้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่จะมีตัวเสี่ยวหมี่แล้วก็ตัว BenQ ตัวเก่านี่แหละที่สามารถปรับอุณหภูมิ แล้วก็ปรับความสว่างได้ละเอียดหน่อย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องปรับเองเลือกว่าเราต้องการความสว่าง แล้วก็อุณหภูมิแสงเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะครับ ซึ่งจากการใช้งานทั้ง 2 ตัวของ BenQ มาเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าการ project แสงเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ คือแสงที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่สะท้อนกระจายมารบกวนสายตาระหว่างการใช้งาน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการกระจายแสงบนโต๊ะทำงานนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการดูจากระยะพื้นโต๊ะจนถึงตัวไฟนะครับ ที่ความห่างอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งทุกตัวเนี่ยก็จะมีการกระจายแสงที่ครอบคลุมพื้นที่การทำงานที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ เรียกว่าครอบคลุมกันทั้งหมดก็ว่าได้นะครับ แต่ตัวโหมด auto ของตัว BenQ ScreenBar Halo ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็สบายตากว่ามากนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าการปรับความสว่างให้เหมาะสมกับการทำงานนี่แหละ ซึ่งเมื่อเทียบกับการใช้โคมไฟอ่านหนังสือทั่วไป หรือว่าการใช้ไฟเพดานเนี่ยอันนี้ก็คนละเรื่องกันไปเลยนะครับ แบบนั้นเนี่ยถ้านั่งทำงานกันนานๆอันนี้ก็น่าจะมีปวดตากันบ้างแน่ๆ ซึ่งจากที่ลองใช้งานมาทั้งหมดเนี่ยถามว่ามีอะไรที่เราชอบไม่ชอบบ้าง คือเรื่องที่ชอบเอาจริงก็พูดไปเกือบหมดแล้วแหละในตอนที่ทดสอบผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยผมว่าอันนี้ทาง BenQ เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ เพราะอย่างครั้งที่แล้วที่เราทดสอบไปเนี่ยคือ BenQ ก็มาเป็นอันดับหนึ่งจากในทั้งหมดนะซึ่งก็ตามราคาแหละ ส่วนตัว Screen Bar Halo ตัวนี้มีอะไรที่น่าปรับปรุงเพิ่มเติมบ้างเนี่ยน่าจะมีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คืออันที่ 1 ตัวของรีโมทเนี่ยอันนี้เขาจะมาเป็นถ่าน 3A และต้องใช้ถึง 3 ก้อนนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มองได้ 2 แบบแหละ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบชาร์จได้เนี่ยมันก็สะดวกดีใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งซื้อถ่านชาร์จมาใส่เองนะครับ แต่ว่าในอีกทางหนึ่งที่เราใส่ถ่านเองได้เนี่ยมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าถ่านหมดหรือว่าถ่านเสื่อมเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ทันที ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าถ่านมันเสื่อมแล้วกลายเป็นว่าต้องโยนทิ้งไปนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอีกหนึ่งอย่างและการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ เขาไม่ได้มีบอกเลยนะว่าไอตัวแบตเตอรี่ของไอตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่ ซึ่งมันก็ยังทำให้เราไม่สามารถบอกได้นะครับว่าการใส่ถ่าน 3A เข้าไป 3 ก้อนนี้มันจะสามารถใช้งานได้ยาวนานขนาดไหนนะ โดยจากที่เขาแถมมา 3 ก้อนเนี่ยอันนี้ใช้งานมาเป็นเดือนก็ยังไม่หมดนะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่อยากได้ส่วนตัวแล้วกัน นั่นก็คือไฟด้านหลังนะครับผมที่มันสามารถปรับอุณหภูมิสีได้ใช่ไหมส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าไหนๆมันก็สามารถที่จะส่องสว่างแล้ว แล้วคือเอามาใช้ในการสร้างบรรยากาศ แล้วมันไม่ได้โดนที่จะเอามาใช้ในการอ่านหนังสือหรือทำอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วนะ จริงๆเขาน่าจะใส่เป็นไฟ RGB มาให้เลยหรือเปล่า เพื่อที่ว่ามันจะได้ปรับเป็นสีตามที่เราต้องการได้ มันก็เหมือนมันมีเป็นการค้นคว้าวิจัยมาใช่ไหมว่าก่อนนอนเนี่ยอันนี้ตัวจริงก็ควรจะมีการปรับแสงในห้องนอนเนี่ยให้กลายเป็นสีแดง ซึ่งมันก็จะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเปิดทิ้งเอาไว้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เขาอาจจะได้ยินเสียงเหมือนกัน หรือว่าอยู่ในลักษณะการค้นคว้าเขาแล้วว่าออกรุ่นนี้มาก่อน เดี๋ยวรุ่นหน้าค่อยใส่ RGB มา จะได้เพิ่มอีกกลายเป็นตัวละ 8,000 บาท จริงๆก็แอบอยากได้อีกหนึ่งอย่างไปเลยเนี่ย นั่นก็คือตั้งเวลาให้มันปิดไง ก็อุตส่าห์บิวมูดมาแล้วพร้อมนอนใช่ไหม แล้วก็อีกนิดนึงก็คือถ้าหลับไปแล้วก็ นี่แหละนะครับผมปิดให้เองไปเลย โดยอุปกรณ์เสริมของเจ้าตัว Screen Bar Halo รุ่นนี้นะครับผมมันก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวแผ่นรองหน้าจอ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นจอโค้ง หรือว่าจะเป็นจอ Ultra Slim ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้จะเป็นฐานสำหรับตั้งตัวเว็บแคมนะสำหรับใครที่ใช้ตัวเว็บแคมเนี่ยอันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มแยกเอานะครับ โดยตัวมันเองเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับผมที่มันจะสามารถแปะเข้าไปแล้วก็เลื่อนขยับได้ด้วย โดยสายไฟที่ให้พลังงานเจ้าตัวของ Screen Bar ตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสายที่มีความยาว 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็หัวเสียบเนี่ย อันนี้จะเป็น USB Type A นะครับ ซึ่งหัวแบบนี้มันก็จะมีข้อดีที่ว่าถ้าจออันไหนนะครับผมที่เขามีช่อง USB A อยู่ด้านหลังเนี่ย อันนี้เราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปหลังจอได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย อันนี้คือก็จะหาช่องเสียบได้ไม่ยากเนาะ เพราะว่าโดยปกติหลายๆคนตอนนี้ก็น่าที่จะมีเป็นเหมือนกับเป็นตัว dongle เป็นตัวของ USB Hub ใช้งานเพิ่มเติมอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะพอลากสายลงไปเสียบได้แบบไม่ยากเย็นนักนะครับ ทีนี้มาถึงสรุปแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคือส่วนตัวเนี่ยจะยังใช้ตัวไฟแขวนหน้าจออยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะค่อนข้างแนะนำนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าที่บ้านที่ห้องนอนที่ห้องทำงานใครเนี่ยอาจจะแบบไม่สว่างเพียงพอถ้าเกิดว่าใครทำงานไปแล้วเริ่มรู้สึกมีอาการปวดเมื่อยล้าดวงตาเป็นพิเศษอะไรมานี้เนี่ยเรื่องแรกที่ควรจะต้องดูก่อนเลยน่าจะเป็นเรื่องของแสงไฟนี่แหละนะครับซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยตอนก่อนที่จะทำตัวไฟแขวนหน้าจออันแรกเนี่ยก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะครับว่าเนี่ยที่เราปวดตาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เกิดจากการที่แสงไม่พอ หลังจากที่ใช้เป็นไฟแขวนหน้าจอไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็รู้สึกได้เลยว่ามันสบายมากขึ้นแล้วมันกลายเป็นว่าคือผมเลือกปิดไฟทั้งห้องเนี่ยมาใช้แค่ไฟแขวนหน้าจอเวลาที่นั่งทำงานซะด้วยซ้ำไปเอาจริงๆเนี่ยคือมันทั้งถนอมสายตานะครับผมแล้วมันยังประหยัดไฟขึ้นกว่าเดิมด้วยนะและอย่างหนึ่งที่มันเป็นสาเหตุความตาล้าเนี่ยนะมันก็เกิดจากการที่เรามีแหล่งของดวงไฟตรงนี้เนี่ยจากที่อื่นซึ่งมันจะสาดมาแล้วโดนหน้าจอสะท้อนเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ตาเราล้าขึ้นกว่าเดิมด้วยซึ่งการมีไฟแขวนหน้าจอแบบนี้เนี่ยคือมันก็จะช่วยบล็อกแสงเหล่านั้นด้วยอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวของ Screen Bar Halo ตัวนี้เนี่ยข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับจากที่เราได้ไปทดสอบแล้วก็ลองมานะก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลช่วยในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับ มาถึงตอนนี้ถ้าใครสนใจไปหาซื้อกันได้ที่ร้าน Official ของ BenQ กันนะครับจะได้มั่นใจเรื่องของคุณภาพแล้วก็การรับประกันกันด้วยมีทั้งบน Shopee แล้วก็ Lazada เลยซึ่งราคาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดได้ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็ลดไปได้หลายบาทอยู่นะครับแล้วก็ในครั้งหน้าอันนี้ที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยก็น่าที่จะมีไปสรรหาเอาพวกอุปกรณ์ตกแต่งจัดโต๊ะคอมนะครับผมเอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีอยากจะแนะนำตัวไหนอยากให้เราลองตัวไหนอย่างไรเนี่ยยังไงก็ฝากมาบอกกันได้รวมถึงตรงนี้บนหน้าจอเราอยากดูอยากรู้จักอะไรเป็นพิเศษเนี่ยยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมส่วนครั้งนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด subscribe ไปกับช่องเราด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ